เซตเวทีกันเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเอ๊ะมันเป็นมันเป็นยังไงนะจริงๆแล้ววันนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับถึงวิธีการทำงานนะครับแล้วก็วิธีคิดว่าเอ๊ะวิจัยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับผมบอกบอกกันเลยว่าสิ่งที่เรานำมาคุยกันวันนี้เนี่ยไม่ใช่นักวิชาการนะครับเราเป็นผู้ประกอบการที่ทำงานนะครับแล้วก็เราทำงานภายใต้แนวคิดที่น่ารักนะครับวิจัยได้ขายจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทำไมต้องขายจริงเพราะเขาทำอุตสาหกรรมอาหารอยู่ครับคุณโจ๊ก
อ่าแล้วจะเห็นได้ว่าเราสองคนนะคะ ใส่เสื้อสีดำที่มีเครื่องหมายคำถามอย่างนี้นะคะหมายถึงอะไรคะน้องหมู
ใช่ครับผม ทุกปัญหานะฮะแก้ได้ด้วยงานวิจัยนะครับ Innovative House เรามีแนวคิดที่เราเชื่อว่ากระบวนการวิจัยนั้นเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่จะผลักดันนะครับให้ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับ ผ่านพ้นไปได้นะครับผม
ค่ะ ก็ใช้งานวิจัยเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนะคะทุกๆอย่างไปสู่รูปแบบในเชิงพาณิชย์นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม ครับผมอ่ะ
แล้ววันนี้นะคะเรามีผู้เข้าร่วมการพูดคุยกับเรานะคะในวันนี้นะคะ เราได้เรียนเชิญผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
จากสี่บริษัทด้วยกันมาร่วมพูดคุยนะคะว่า
ครับผม
เขามีมุมมองยังไง เขาเริ่มจากอะไรนะคะ
อ่า
แล้วก็แต่ละคนเนี่ย
ใช่ฮะ
มุ่งเห็นมองเห็นถึงความสำคัญของงานวิจัยในรูปแบบไหนกันได้บ้างนะคะ
ครับผม
ซึ่งสำหรับผู้ประกอบการนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยสี่ท่านนะคะ
ครับ
ดิฉันขอเรียนเชิญขึ้นมาเลยดีกว่านะคะค่ะท่านแรกนะคะ
ได้ครับผมเชิญเลยครับ
คุณรันจวนเฮงตระกูลนะคะ จากบริษัทมูล่าแดลี่จำกัดนะคะ หรือว่ามูล่าฟาร์มนะคะจากฉะเชิงเทราเลย
ครับผม ใช่ครับใครที่มีโอกาสได้ไปทานก็คือน้ำนมควายมูร่านี่แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ท่านที่สองคุณวรกรเลาหะเสรีกุลจากบริษัทฟาร์มคิดดีจำกัด
นักดนตรี ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านที่สามครับผม
ท่านที่สามคุณสุรนามพานิชการนะคะ จากบริษัทโทฟูซังจำกัดค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจอ่อนที่สุดในที่นี้อ่านะครับ
ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณวุฒิชัยชนะมานะคะ จากบริษัทบานาน่าโซไซตี้จำกัด
กล้วยตากแห่งบางกระทุ่มครับที่ได้รับชื่อเสียงไปอย่างมากครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ เจ้าพ่อตัวจริงเสียงจริงนะคะของ
ครับผม
Innovative House นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบัณฑิต อินวงศ์ค่ะ ผู้ประสานงานชุดโครงการค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ร่วมเสวนาทุกท่านเลยครับผมวันนี้แหม
สวัสดีค่ะ
กันเองมากๆนะครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับผม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านนั่งด้านนี้
นะฮะก็กันเองกันเองนะครับคราวนี้อยากสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาส สัมผัสนั่นก็คือว่าแต่ละท่านเนี่ยเขามีมุมมองที่สุดยอดมากๆสุดยอดยังไงลองลองถามขึ้นมาได้นะครับใครที่อยากจะมีคำถามเดี๋ยวผมกระโดดลงหน้าเวทีไปให้ไมค์ท่านเลย
ขั้นนั้นเลยนะน้องหมูตกเวทีไปนี่ไม่คุ้มนะ
นะเต็มที่เลยใช่ครับเต็มที่เลยครับ
ค่ะสำหรับด้านล่างนะคะ สามารถถามได้เราวันนี้เราเปิดเวทีที่เป็นการพูดคุยแบบเป็นกันเองนะคะแล้วก็
เรามีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคุณโจ๊กนะ
ใช่แล้วแล้วถ้าใครนะคะร่วมซักถามหรือว่าร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยเราจะมีรางวัลแจกให้ด้วยนะคะ อย่างที่ เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่ามีคูปองนะคะจาก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โซนธุรกิจสร้างสรรค์ของราชภัฏเนี่ยแจกให้ท่านละหนึ่งร้อยบาทเลยนะใช้ได้จริงเลยนะ
อืมครับผม
และนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ประกอบการของเราเองเนี่ยนำมาแจกให้ด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะ ฮะโจ๊กจะนั่งใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วผมไม่อยากจะยืนนะ
อ่ะอาจจะดูตัวแน่นๆกันไปสัก
อาจารย์ยืนได้นะ
เมื่อกี้ผมผมขอนินทานิดนึงได้ไหมฮะ
นิดนึง
เรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
เพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะนั่งตรงเนี้ย <coughs> แล้วปรากฏว่าเขาก็บอกว่า <coughs> เดี๋ยวภาพข้างบนไม่สวย ผมก็เลยบอกเอ๊ะ วันนี้เราจะมาสารเสวนากันข้างล่างหรือข้างบนกันแน่ ถ้าเกิดเราจะต้องเกินสื่อสารกันจริงๆเนี่ยผมไม่สนใจภาพข้างบนจะสวยหรือไม่สวยนะ นะฮะเซ็นทรัมครับ เออมีใครเคยได้ยินไหมฮะว่า Innovative House คืออะไร มีคนอยากถามผมไหมฮะ
มีใครยังสงสัยไหมครับผมอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ผม
วันนี้เราจะบ้ากันที่เต็มที่ดีไหม
ผมผมขอให้อาจารย์ช่วยพูดสั้นๆก่อนว่า Innovative House คืออะไรกันแน่ครับ
เออเป็นที่รวมของคนบ้าฮะ
เอาอย่างนั้นเลยนะครับอาจารย์
ฮะคนบ้าคืออะไรฮะผมว่าคนบ้ามีข้อดีอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
นะฮะ คือเขาทำอะไรปุ๊บเนี่ยนะเคยสังเกตคนบ้าไหมฮะ ถ้าเขาจะเดินเขาเดินทั้งวันนะ นะเขาไม่หยุดนะ นะฮะถ้าเขาจะคิดเขาจะคิดทั้งวันนะฮะหรือเขาจะทำอะไรนั่งแกะเล็บก็จะแกะเล็บทั้งวันถูกไหมฮะ นะ
แล้วตกลงเราทำอะไรกันทั้งวันคะ
ความความความบ้าของเราความบ้าของเราคืออะไรก็คือความบ้าของเราคือว่า <coughs> การที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำเร็จได้เป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะจิกและปล่อยมันนะฮะ
ค่ะ
อืม
ผมยังจะบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป นะฮะ
ครับ
S เล็กใหญ่กลางไม่สำคัญ สำคัญคือสิ่งหนึ่งก็คือว่าคุณมีความบ้าในความตั้งใจในการทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของ Innovative House นะครับเป็นที่รวมของยอดมนุษย์เอา
ครับ
ยอดมนุษย์
ง่ายง่ายๆนะฮะ
ยอดมนุษย์เจ็ดสี
ผมเคยดูหนังญี่ปุ่นสมัยเด็กๆอ่ะ <coughs> ติดมากเลยอ่ะเคยดูไหมฮะเออหนังญี่ปุ่นอ่ะที่มันมีอีมนุษย์ไอตัวสีแดงๆน้ำเงินอีดำๆอีตัวเขียวๆเหลืองๆ
ค่ะ
ดูจากคนที่นั่งอยู่น่าจะทันนะอาจารย์
นะฮะ เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วง่ายๆมากเลยตอนดูปุ๊บนะคุณแม่บอกว่าอยากเป็นสีอะไรลูกผมบอกสีชมพู นะฮะ
โอ้อาจารย์แย่งสีหนูเลยอ่ะ
<laughs> ฮะก็คือก็คือคือผมบอกมันน่ารักดีนะถ้าเต้นมันน่ารักดี
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ผมบอกเออทำไมถึงอยากเป็นยอดมนุษย์ทำไมถึงบอก Innovative House ถึงเป็นที่รวมของแหล่งยอดมนุษย์เพราะว่า เออไอ้มนุษย์ไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันมีความมีพิษสงของมันเองมันสามารถออกไปต่อกรกับผู้ร้ายได้ถูกไหมครับ แต่คราวใดก็ตามที่มันมีผู้ร้ายที่มันตัวขนาดใหญ่มหึมามากนะฮะไอ้ห้ามนุษย์ไฟฟ้าเหล่านี้นะฮะมันจะมารวมตัวกันมันกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับแล้วมันก็ไปต่อสู้สัตว์ประหลาดที่มันใหญ่ขึ้นได้
ค่ะ
นะครับนั่นคือที่มาของความคิดว่าจริงๆแล้วตอนนั้นถูกหมายเอ่อมอบหมายไม่ใช่หมายมอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มอบหมายให้บอกว่าอาจารย์บัณฑิตนะฮะลองไปทำอะไรกับอุตสาหกรรมอาหารดีไหมนะฮะถ้าไปทำกับอุตสาหกรรมอาหารแล้วเนี่ยนะสิ่งหนึ่งโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะพัฒนาคนได้อย่างไรจากการใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยนะครับในการที่จะพัฒนาความรู้คนนะครับหรือเพิ่มพลังในตัวคนคือคุณค่าและคำว่าคุ้มค่า
ค่ะ
นะที่เกิดขึ้น ผมก็เลยมองว่าแต่ก่อนนี้นะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงสมัยก่อนตอนที่เราบอกว่า ชุดโครงการเป็นชุดโครงการการพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม
การพัฒนา หรือ เอสเอ็มอี
นะแล้ววงเล็บด้วยคำว่า S M and E
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราออกไปขอโจทย์นะฮะจากผู้ประกอบการทุกคนก็บอกว่าอาจารย์ครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าอะไรฮะมีเงินให้ผมกู้ไหมนะฮะผมบอกผมไม่มีเงินกู้
นึกว่าเป็น เอส เอ็ม อี Bank
อ่าใช่ฮะที่สำคัญคือผมบอกว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่เป็นของเอกชนหรือเป็นของรัฐบาลนะฮะเราต้องยอมรับความจริงในสภาพที่ความเป็นจริงนะครับเราก็บอกว่าเราบอกเป็นหน่วยงานของรัฐบาลครับโอ้โหเดินกลับเลยนะภาคเอกชนเดินกลับเลย
อ่า ค่ะ ดูดูเหมือนจะล้าหลังและล่าช้า
นะ เออเออภาพลักษณ์ของเราจริงๆก็คือภาพที่เราเออคือเรามันมีซับซ้อนอะเรื่องมากอะเนาะนะเยอะแยะไปหมดนะฮะมันมีขั้นตอนยุบยับไปหมดเลยนั่นคือสิ่งที่เราดิวแล้วเรามีปัญหานะครับท้ายสุดเรามองเอ๊ะเราคือใครกันดีนะฮะเราถึงมาตั้งคำว่า
ค่ะ
Innovative House ขึ้นนะครับไม่ใช่บ้านของผมนะฮะคือบ้านของทุกคุณทุกคนอยู่ในนั้น
ค่ะ ค่ะก็เป็นบ้านแห่งนวัตกรรม
อืม ใช่
ค่ะ
อืมนี่คือนี่คือเรื่องราวที่อาจารย์ได้บอกว่า บ้ากล้าคิดนะอาจารย์นะ
อืม
ค่ะ
คราวนี้แต่ละคนคงต้องมีความบ้าแหละไม่งั้นคงมาทำงานกับอาจารย์ไม่ได้แต่ผมต้องเรียนก่อนว่าสิ่งที่ทุกท่านได้ทำเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกันในรายละเอียดแต่ผมเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่ทุกท่านอยากจะบอกนะครับผมอยากลองเชิญเจ๊รันจวนนิดนึงครับ
อ่า
นะครับเจ๊รันจวนที่พอดีวันนี้วันนี้มาไกลจากฉะเชิงเทราเลยนะครับ
ไปชิมนมควายได้นะฮะควายมูล่า
ค่ะ
เจ๊รันจวนมีอะไรจะบอกให้ทุกท่านในที่เอ้ย
ได้ที่ Innovative House
มันยังไงมันวิจัยแล้วไม่ต้องวิจัยทำไมยังไงคือ
ให้เริ่มอย่างนี้ดีกว่า เริ่มว่าก่อนที่จะมาเจอเราเนี่ยทำอะไรยังไงอยู่
ครับผม
แล้วก็ทำไมอยู่ๆถึงแบบเข้ามาหา Innovative House
มาบะมา มาทำกับควายได้อ่า
อ่า ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะท่านคุณโจ๊กอาจารย์บัณฑิตอาจารย์น้องหมูนะคะ
ครับ ครับ
ที่ให้เกียรติอย่างมากเลยที่เอาควายเข้ามาอยู่ใน Innovative House ควายเราเป็นนวัตนวัตกรรมใหม่ไปแล้วนะคะ
ปกติในบูธหนูก็มีอยู่ค่ะ
ไอ้ที่นั่งนั่งอยู่วันนี้ก็คงจะใช่เหมือนกัน
มีมี
ค่ะ
มีผมคนหนึ่งนะฮะคนหนึ่ง
นะคะก็เป็นเรื่องที่ใครต่อใครเขาอยากทราบกันเหลือเกินนะคะว่ารันจวนเป็นอะไรนะมีความไม่ปกติกินยาผิดตรงไหนนะถึงหันไปเลี้ยงควายเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะคะว่าทันทีที่คิดว่าจะเลี้ยงควายตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สิบกว่าปีที่แล้วนะคะเฮ้ยฉันจะเลี้ยงควายฉันจะเลี้ยงควาย ถือบ้าเปล่าเฮ้ยไม่บ้าเพราะว่าคือต้องเท้าความนิดนึงว่าเดิมเราอยู่ในธุรกิจฟอกหนังเราอยู่กับซาก
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นสับเปลือเราอยู่กับซากคือสับเปลือนะคะ ทีนี้ความที่มันช็อตไงวัตถุดิบไม่มีวัตถุดิบไม่มีเป็นอย่างนี้อยู่เป็นสิบสิบปีแล้วแต่ไม่
ค่ะ
คิดกันแต่ว่าเอาเข้านำเข้านำเข้าแต่ไม่เคยไม่มีไม่เคยมีผู้ประกอบการฟอกหนังรายใดที่คิดจะเลี้ยงนะคะ รันจวนก็เลยบ้าฉันเลี้ยงควายดีกว่าวันหลังจะได้มีเนื้อมีหนังเองลืมไปว่าก่อนจะได้หนังก่อนจะเป็นสับปะเหร่อมันต้องผ่านนมผ่านเนื้อผ่านอะไรมาก่อนลืมตรงนี้ไปสนิท
ค่ะเขาต้องเป็นตัวขึ้นมาก่อนนะคะ
คิดว่าจะ shortcut มาเลยนะคะเลี้ยงปุ๊บได้หนังฟอกปั๊บเปล่าไม่ใช่เลยก็เลยลุยมาเลี้ยงแต่ก็เป็นความแปลกในสังคมไทยมากเลยที่ว่า
ค่ะ
ทำไมพอบอกว่าจะเลี้ยงควายคนหาว่าบ้า
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจจนทุกวันนี้ก็ไม่เข้าใจบางคนก็ถามคำถามต่อว่าทำไมไม่เลี้ยงวัวเอ้าก็วัวมันคนก็เลี้ยงเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
ควายทำไมไม่มีคนเลี้ยงล่ะนี่ไงคือการคิด
เขาอาจจะคิดว่าควายต้องไปไถนาอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
แบบ อ่า เขาคิดว่าควายโง่เลี้ยงแล้วอาจจะไร้ค่า
ค่ะ อืม
ควายมีหน้าที่บทบาทของควายคืออยู่ในท้องทุ่งอยู่ในไร่ในนาเท่านั้นเขาคิดแค่นั้นหารู้ไหมนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยควายเนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐซีวิไลซ์เผลอๆซีวิไลซ์กว่าพวกเราอีกนะคะ
ค่ะ
ว้าว
ให้คุณประโยชน์สร้างสรรค์โลกมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อนม
ครับ
ค่ะ
หนังเขากระดูกเครื่องในรวมทั้งมูลมันเรายังเก็บเรียบไม่เหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้นปรบมือให้ควายหน่อยนะคะ คิดได้ทันใดนั้นรันจวนก็เลยลุยออกมาเลี้ยงควายเลยซื้อควาย
ค่ะ
อืม
เข้ามาเลี้ยงเล่นๆที่สมุทรปราการยี่สิบกว่าตัวสิบแปดตัวก่อนไถ่มาจากโรงเชือดแล้วก็เลี้ยงมันอยู่สักสองปีก็ออกมาเป็นยี่สิบกว่าตัวช่วงที่เลี้ยงเล่นๆนี่นะคะก็ออกไปเดินทางดูข้างนอกเขาทำอะไรกันกับควายมั่ง
ค่ะ อืม
หมายถึงในต่างประเทศนะคะอิตาลีจีนอินเดียบราซิลอะไรไปมาหมดเลยเอ้าในโลกนี้เขาเลี้ยงควายกันนะไม่เหมือนคนไทยเลี้ยงนี่ ภาพของคนไทยเลี้ยงควายก็คือตาสีตาสา
ชาวนา ค่ะค่ะ
สะพายย่ามผ้าขาวน้าพาดบ่าแล้วก็เดินตามควายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ที่อิตาลีไม่ใช่นะคะเราจะเห็นมาดคนเลี้ยงควายเนี่ยเหมือนมาลอนแบรนโด Godfather เลยนะคะใส่สูทใส่ทักซิโดเลี้ยงควายแล้วก็ใช้เครื่องมือที่นู่นเขาเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเยอะนะแทบจะกดรีโมทมันทุกอย่างเลยนะคะใช้
อือหือนะฮะ
ค่ะ
คนงานแรงงานก็ใช้น้อยแต่ว่าควายเขาเนี่ยในฟาร์มเล็กๆก็ระดับห้าร้อยตัวพันตัวขึ้นไปรีดนมสองร้อยตัวเอ้าควายมีนมนี่
อ
ไปบอกว่าคืวายมีนมคนไทยแล้วลองขำกลิ้ง
ม
ไม่มีใครเชื่อว่าควายมีนมเอ้าฉันเห็นกระตามาแล้วว่าควายมีนมทำไมใครต่อใครในเมืองไทยแม้แต่ภาครัฐบาลก็เข้าใจว่าควายไม่มีนม นะคะโอเครันจวนจะทำนมควายให้ชาวบ้านดู
อืม ค่ะ
กลับมาก็ตะแลนตะแลนตะแลนเริ่มเลี้ยงควายมาเรื่อยๆซื้อมูล่าเข้ามาฝูงหนึ่งเล็กๆสี่สิบกว่าตัวนะคะนำเข้าแต่ควายชุดนั้นก็คือนำเข้าแบบ แบบอะไรอะไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเหมือนแรงงานต่างด้าวที่
ค่ะ
อ่
ลักลักลอ
ข้ามเขตเข้ามา
า
บนำควายเข้ามา
ลักลอบเข้ามาแต่เราก็จะ
ไม่มีไม่ได้มีบัตรนะครับเจ๊
ค่ะ ค่ะควายไม่มีบัตร
อ๋อไม่มีไม่มีแต่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีเพราะเขาเปิดลงทะเบียนไปหลายรุ่น
อ่าโอเค
ค่ะ
นะฮะกำลังจะถอวีซ่าอยู่ฮะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆพอเข้าสักปีที่สามแล้วก็เริ่มหัดรีดนมก็เล่นงิ้วกับควายอยู่นานนะคะกว่าจะรีดนมมันได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเพราะ ไม่ใช่ควายไม่ยอมนะคะควายยอมแต่ควายไม่รู้
ยยอมให้รีดใช่ไหมคะควาย
ยอมเขายอมเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าเราจะเอาเขามาทำอะไร
ค่ะ
เราจะเอาลูกเขาไปไหน คนจะรีดนมก็ไม่รู้ฉันต้องทำยังไงในปีแรกๆที่เราหัดรีดนมนะก็ทั้งดันทั้งดุนทั้งหลอกทั้งล่อเหมือนกับแห่นางสงกรานต์ประมาณนั้นนะคะในวันแรกที่รีดนมควายสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในการรีดนมนะคะแล้วก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อุปสรรคอันยิ่งใหญ่หลังจากผ่านการรีดนมไปสักปีหนึ่งได้มั้ง เราพบว่าคนไทยปฏิเสธนมควายหมดเลยมาร้อยคนนี่ปฏิเสธร้อยห้าสิบคน
กลัวกลัวทานแล้วโง่ค่ะ
กลัวทานแล้วโง่กลัวทานแล้วจะติดกลิ่นโคลนสาบควายกลัวนู่นกลัวนี่
ค่ะ
เหม็น
ไปหมดเลย
อ่า
กลัวเหม็นสาบ
แค่ได้ยินคำว่าควายเท่านั้นเนี่ยก็เข้าเกียร์ถอยไปแล้วที่ทราบนี่เป็นเห็นเป็นเรื่องที่เห็นกับตาเลยครับเพราะว่าเราได้ไปออกบูธตามงานกาชาดตามอะไรงานแบบภูธรภูธรก็จะเห็นอาการประมาณนี้ออกมาตายแล้วคนไทยทำไมเป็นอย่างนี้นั่งฉันจะเจ๊งแน่ๆฉันต้องม้วนเสือกับควายแน่ๆเลยไปไม่รอดแน่ๆเลยทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ <laughs>
พอดีเจ้านายใหญ่คุณพิงค์เธอจบเรียนจบป.โทมาเรียบร้อยเอาละ
เจ้านายใหญ่นี่ลูกสาวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวทุกท่านจะ
พิงค์จะมาช่วย
ค่ะ
ตกใจเจ้านายใหญ่
มาม้าเอง
ค่ะ
นะฮะเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงวะกับตลาดเนี่ยคนไทยไม่กินนมควายว่ะเราก็รู้ทั้งรู้นะคะว่านมควายเหมาะกับการทำชีสมอสซาเรลล่าซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งนี่ crazy กับมันมากเลยแต่ขณะที่คนไทยไม่รู้จักแล้วคนไทยปฏิเสธเมินหน้าหนี ลูกพิงค์เขาบอกว่ายังไงเราก็ต้องทำชีสมาม่ายังกินชีสไม่เป็นเลยใช่มาม่าทำชีสนู่นเอาตำราไปเล่มหนึ่งไปหัดทำซะมาม่าสั่งนะ
ค่ะ
มีลูกก็เป็นเจ้านายอย่างนี้แล้วนะคะนะคะแล้วก็ทำก็ทำแล้วก็ทำทิ้งทำทิ้งทำหม้อหนึ่งก็เททิ้งสิบลิตรยี่สิบลิตรก็เททิ้งเทมันเป็นปีเลยนะคะแต่ไม่ได้เทไปไหนเทกลับไปเลี้ยงลูกควายเพราะฉะนั้นลูกควายพศนั้นน่าจะประมาณพศสี่หกสี่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
โตเพราะชีสค่ะ
อืม
นะ นะ
ไฮโซซะด้วย
จนกระทั่งความโชคดีละมั้งคะว่าบุญวาสนาของลูกเขาได้ไปอิตาลีในงาน World Buffalo Congress ที่อิตาลีเมื่อปีสองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ประชุมควายแห่งโลกเนี่ยนะฮะ
อ่าเป็นงานควายโลกงานระดับ
คือนำนำควายมาประชุม
อ๋อ
World
กันไม่ใช่
เราเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ
World นักวิชาการพวก breeder ควายดังๆทั่วโลกนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เขาจะจัด ประชุมวิชาการทางนี้
ค่ะ
ปีหน้าสอง สองศูนย์ศูนย์เจ็ด อิตาลีสองศูนย์หนึ่งศูนย์อาร์เจนตินาสองศูนย์หนึ่งสามเขาจะมาประเทศไทยนะคะ
อ๋อ
อ๋อครับ
World Buffalo Congress นะคะ
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาจะมาประชุมที่ประเทศไทยนี่แล้วก็ อาจารย์มณีวันขอเอ่ยนามนิดนึงนะคะผู้มีพระคุณต่อฟาร์มเลี้ยงควายของเราก็ฝากฝังลูกสาวให้หลังจากเสร็จงานนี้ไปฝึกงานในโรงงานชีสซึ่งในอิตาลีส่วนมากเนี่ยโรงชีสก็คือ farmer ด้วย farmer เลี้ยงควายรีดนมเสร็จผลิตชีสแปรรูปเสร็จ
ค่ะ
one stop หมดเลยนะคะ